กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินพา FC ทุกท่านมาติดตามความฝันกับลุงต้อม ซึ่งได้ยินข่าวมาว่าลุงต้อมฝันดี แต่ความฝันของลุงต้อมนั้นจะดีอย่างใด ไปฟังกันเลยค่ะ ไปฟังจากปากกันเลยค่ะว่าลุงต้อมเพิ่นฝันดีแบบใด ได้เลขเด็ดตัวใดมาฝาก FC กันบ่ ไปกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้หายากแฮงเนาะลุงต้อมเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับหายากเสื่องอยู่เสื่องรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
เสื่องรางวัลที่หนึ่งอยู่
เสี่ยงรางวัลที่หนึ่งแนวใด
ผู้ว่าเสื่องไว้ก่อน
บ่
ไผลงก็ลงโลดบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม
คันได้ก็สิจั่งได้นำกันเบิดเพิ่นว่า
ปู่เจ๊กเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นย้ำไว้แล้วว่ามาจั่งใดก็บ่ได้ดอก
โอ
ไผก็ส้ร้าง
เอาเว้าสู่ FC ฟังแหน่เพิ่นว่าว่าจังไดแหน่
หม้องใดอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ไปไกลดอก <laughs> ว่าคืออึดแต่เดี๋ยวให้เซาอึดก่อนเดี๋ยวสิย้อนหลังให้เพิ่นว่า พอเทื่องไปไสก็บ่ได้ดอกเดี๋ยวมาย้อนหลังให้มันบ่มาก็อยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
สิย้อนหลังให้
สิย้อนหลังให้
เออดีแต่เนาะปู่เจ๊กนี่เนาะ
คันย้อนสิย้อนให้หลายไผไปไสก็ไปโลดเพิ่นว่าอย่าสน ลี้ได้ก็ลี้ไปไสก็ไปโลดเพิ่นว่า
เออ
อันเมื่อคืนเพิ่นเอาช้อนมาให้3ช้อนเดี๋ยวให้กินสดเทื่อละ3ช้อนเลยเพิ่นว่า
เอาซ้อนมาให้สามซ้อนสามอัน
ช้อน บ่วงบ่วงนี่นะ
สามอันครับท่านผู้ชม
เพิ่นอยู่ร้านเพิ่นนั่นน่ะเนาะ อยู่ร้านเพิ่น พ่อน้องแพรเดี๋ยวให้กินสดนี่เด้อให้ช้อนน่ะบ่วงนี่ล่ะเนาะ3บ่วงบัดนี้จะสดเทื่อละ3โลดเพิ่นว่า
โอ้
บ่ให้กินเทื่อละช้อน
มันจะเข้าปากได้สามอัน
ก็ว่าแฮงปวดแขวอยู่มัน ถอนแขวถอนไปเพิ่นว่า เดี๋ยวก็ไปถอนอีกเพิ่นว่า โอ้ย เดี๋ยวได้กินแท้ล่ะเพิ่นว่า ให้ถือช้อนพุ่นละ3 3เลยเพิ่นว่า
สามอันเลย
ให้พูดให้กินเทื่อละ3เลยเพิ่นว่าบ่ต้องซับซ้อนใดเพิ่นว่า
อื
ซ้อนไผซ้อนมันน่ะพุ่นละ3เลยสดไป
ม
บ่ให้ใส่ซ้อนรวมดอกเพิ่นว่าของเพิ่นก็บ่ให้ใส่นำดอกย้านคือกัน
ใส่ของไผของมันเลย
ของไผของมันกันได้ใด
คนละสาม คนละสามอันสามอันเลย
ผู้ละ3 แจกผู้ละ3อันเบิดเพิ่นว่าไผก็ใส่ซ้อน3อัน เพิ่นแต่ว่ามื้อแรกเขาสิไล่ยาวว่า จั่งซี้เด้อ พ่อน้องแพรอันให้ปลูกยางนา เพิ่นน่ะไปซื้อที่หน้าโรงเรียนหน้าติดเรือนยายอ๋อย
โอ้
เพิ่นก็ปลูกยางนา เพิ่นก็ขับรถเองได ปลูกยางนาแล้วก็จั่งหว่านข้าว หว่านข้าวแล้วก็ลกกาก็จั่งมาดำนา
อืม เอาเห็นตัวเพิ่นซะบ่
โอ้ยเพิ่นขับรถไถว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดนาเอง
เอาบ่ให้ FC ฟังแหน่เพิ่นเป็นคนรูปร่างแนวใด
เพิ่นก็บ่อ้วนบ่อันนี้ดอกผมขาวแล้วล่ะเนาะแต่ว่าผิวยังเป็นสีชมพูคือเก่าขับรถได้เสยติ เพิ่นขับรถไถเองเพิ่นซื้อที่ติดโรงเรียนติดเรือนยายอ๋อยน่ะเป็นที่เก่า
อืม
เป็นที่เขาของแม่ล่ะอยู่เรือนแบบว่าบ่ที่พอดีถึกโรงเรียนก็เลยมอบให้โรงเรียนไป
โอ้
แต่ผู้เจกเพิ่นซื้อไว้เพิ่นว่า
ได้ซื้อกลับขึ้นมา
ผู้เจกเพิ่นซื้อกลับคืนเพิ่นก็ ดันเป็นร่องปลูกยางนา แล้วก็เฮ็ดนาหว่านข้าว
อืม โอ้
โลกาแล้วก็มาดำเอา บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่ามันจั่งสิได้ คันผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้ ต้องเพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้เพิ่นต้องลงมือเฮ็ดเอง
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นลานธรรมอยู่ศาลเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นแจกซ้อน
อ๋อ
มันต้องจั่งซี้เพิ่นว่า
โอ
เพิ่นนั่นแจกซ้อนบ่แม่นหมู่สูแจกให้กูใด
้
เอ้า
คนไปหลายบ่
คนกำลังแต่เริ่มงานน่ะไปสองคน
อ๋อเขาก็ไปสองคน
ไปสองคนป้าโบ้นี่ล่ะลูกหลานแม่ใหญ่ล่ะ ป้าโบกับผมคือให้เบิ่งสถานการณ์เด้อเพิ่นว่าให้ดูแลงาน
อืม
สองคน
อ๋อ
แต่เพิ่นได้ลูกแฝดอีกสองคนเป็นลูกสาว ลูกเลี้ยงล่ะ
ลูกน้อยนั่นบ่
ลูกน้อย
สองคน
สองคนเป็นผู้หญิงทั้งสอง
โอ้
เพิ่นสู่ขวัญล่ะว่ามึงเป็นพี่เลี้ยงเด้อเพิ่นว่าสองคน
โอ้บอกง่ายๆเพิ่นจัดงานสู่ขวัญให้ลูกสาว
สู่ขวัญให้ลูกสาวเพิ่นได้ลูกสาวแฝดจักกูสิให้ไผ้
<coughs> โอ
กูให้มึงเลี้ยงเด้อว่า
แต่ว่าคนเพิ่งมาสองคนมีลุงต้อมกับป้าโบ
ป้าโบ
อืม
อันตอนน้องแพรก็เตรียมผ้าแพรเด้อว่าให้เลี้ยงพิเศษนะว่าอยู่ในลานถ้ำในลานนั้นแล้วเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
วังศาลกลางเพิ่นก็ โอ้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ ก็ว่าปูให้เรียบร้อยเลี้ยงให้ดีได้เพิ่นว่า อันเทื่อนี้ล่ะสิคิดย้อนหลังให้เพิ่นว่านะเงินดอกเงินเดือนบ่ต้องห่วงดอกบ่ต้องใส่เงินเดือนดอกที่ย้อนหลังให้หลายๆเลยเพิ่นว่า
หมายความว่าจังไดย้อนหลังให้
ย้อนหลังให้ คือก็แจกบ่วงสามเนาะฮู้อยู่ว่าหลายงวดมันบ่ได้เป็นปีละฮู้อยู่ สิย้อนหลังให้เทื่อเดียวเลยเพิ่นว่า
อืม
อุ้ยย้อนให้บ่แม่นสิรางวัลใหญ่ว่านั่นล่ะส่งนั่นล่ะเพิ่นว่า แต่ก็ไล่มาแต่ควบๆมันก็ได้ไปได้ 4-5 ตู้เพิ่นว่า6ตู้
ได้มาแต่ไสสี่ห้าตัว
เอาก็ปลูกยางนาเพิ่นว่า เอาปลูกยางนายกล่องนั่นเด้ เพิ่นก็
หมายความว่าจังได
ยางนา
พอเทื่องยังงงอยู่
แต่หาสิมาอยู่เพิ่นว่าเนาะก็แก้เบิ่งแหน่ ก็นี่อันขับรถก็ทะเบียนรถมันก็ต้องมีเนาะเพิ่นว่า
โอ้มีทะเบียนรถเห็นลุงต้อมเห็นทะเบียนรถพร้อมแม่นบ่
มีทะเบียน ทะเบียนรถเพิ่นขับ แล้วก็ปลูกยางนาก็หาเอาหาขึ้นตั้งก่อนเนาะแล้วก็มาซ้อนกับทะเบียนรถ
เอาเว้าสู่ FC ฟังแน่ว่ายางหน้านี่เป็นหาแม่นบ่
ยางนาเป็นหา
ทะเบียนรถตัวใดบัดนี้
ทะเบียนรถมี8เนาะ มี8มี8เท่าใดเนาะ มี 78มันจำบ่ค่อยคล่องเนาะ
เอาดีๆเด้
ยางนา แล้วก็หว่านข้าว แล้วก็ลกกา กาก็เก้าเพิ่นให้ไล่มาจั่งซี้นะกาห้าอย่างหน้าห้า
โอ้ เออ
ลกกากาก็เก้า
กาเก้า
ก็มาดำนา ดำนานี่ศูนย์คือปัดไปนี่คือมันศูนย์
อืม
ห้าเก้าศูนย์
590
590
อิหยังอีกบ่นี่
590นี่ล่ะเดี๋ยวก่อนเด้อ590กับลูกสาวเพิ่นสองเนาะ
ลูกสาวฝาแฝดสองคน
สองตีเอาแค่สองพอ
ก็เป็น590แล้วก็2ตัวใดอีกบ่นี่
แล้วก็สามซ้อนบ่วงนั่นเด้
ฮะ
บ่วงสามบ่วงก็ไล่เอาตัวเดียว
590 2 3อีหยังอีกตัวหนึ่ง
ได้จักตัวแล้ว
5ตัว ทะเบียนรถจะมาเห็นอยู่พี่เห็นเป็นเห็นตัวใดสั่น
แปด
เห็น8หยัง
82หรือ83นี่ล่ะ มันอันนี้นะมันทะเบียนรถนั่นมันพอแล้วเพิ่นมาขี่มอไซค์อีกเด้ มาขี่มอเตอร์ไซค์หลานอยู่เรือนอีกผมทันไปเบิ่งอยู่แต่ว่า83หรือ82ก็บ่ฮู้บัดนี้มันมั่นใจเด้อ แต่ตัวไล่มามั่นใจอยู่ครับไปเบิ่งแต่ทะเบียนรถหลานก็คือจบเลยตัวหน้าเด้
อืม
ตัวหน้าสองตัวบ่ทันไปเบิ่ง
ว้ายมันต้องได้เป็นอีกคลิปหนึ่งนี่หั่นน่ะเนาะ ต้องมาอีกคลิปหลังหั่นแล้วครับท่านผู้ชม
เพราะว่า บางหันเอื้อยเด้เอื้อยว่ายายตายเฮ็ดกินผู้เดียวเห็นบ่ บ่ให้ไผเฮ็ดบ่14ในโรงก็มีคนไปอัดเต็มแล้วคือมันศูนย์บ่มามันอัดไว้เนาะ
โอ
เห็นบ่นางเพิ่นชื่อนางนางก็หนึ่งเด้อกันฝันเห็นคุณนางก็หนึ่ง
้
โลงก็หนึ่งเห็นบ่ เขาจะ 14เสยก็บ่เอา40แต่เพิ่นให้เฮาตีเป็น40แต่อัดฮู้แล้วศูนย์บ่มาเห็นบ่ก็เอา14โอ้
อืม เออเพราะว่า0 กับ1นี่หลายคนเนาะ
เห็นบ่ โลงผู้แจกเพิ่นซื้อมันหลายคนเพราะว่า
<coughs> บ่แม่น
ฮู้ปอง
อัน0กับ1นี่หลายคนเว้าอยู่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันคันท่านใดซื้อ40ก็ซื้อ41นำจังซี่นะเพิ่นว่า
เออ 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 เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อนางนำเขาก็เป็นลูกสาวโกกนำเนาะ
เออ
แต่ก็นี่ไปเกี่ยวโยงอยู่หั่นนี่แต่นี่เป็นลูกชายแต่ลูกชายเพิ่นซื้อเก่าเนาะ
อืม
แต่บ่เกี่ยวกับแม่เทื่อก่อนแม่เพิ่น ไอ้นางเขาสิลูกโกกเขานางก็หนึ่งเด้อเพิ่นว่า เห็นบ่เขาสิย้ำเขาก็ได้
แสดงว่างวดนี้เฮาก็ได้หาตัวแม่นบ่
เออ
ต้องถ่ารถมอเตอร์ไซค์อีกต้องไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์ก่อนแม่นบ่
เออ โตเบิ่งมาใส่โตเต็มเอาตัวหน้าคือตัวหลังตัด
โอ้ตัวหลังตัวท้ายนี่ตัดออกจากให้เอาตัวหน้า
คือเอานำหน้าตัด เอามาประกอบกับตัวนี้เอาตัวหน้าตัวเดียวเออเออ
มาประกบใส่กับหาตัวนี้ โอ้
เพิ่นสิ
ตอนนี้จะได้อยู่59023ครับผมท่านผู้ชม59023เนาะ
ต้องท่าแต่รถหลาน
โอ้ต้องไปถามอีกคลิปหนึงเนาะ
ครับ
ต้องถ่ายอีกคลิปหนึงเนี่ยมาแถวหลังเดี๋ยวพอเที่ยงจะมา
ต้องไปเบิ่งรถ
ติดตามให้อีกครั้งหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันขาดอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็บอกก็ถือว่าแม่นอยู่ดอกครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็แม่นความลุงต้อมว่า มีคนตายเนาะมีคนตายบัดนี้ก็เอาไปใส่โลงเนาะคนเข้าไปเต็มหนึ่งอัดเต็มเลยว่าซั่น
ซึ่ง ซื้อโลงให้ เขาไปนอนในโลงแล้วก็
พอเที่ยวกับแปลว่าตั้งแต่ 40แล้ว
เอื้อย ก็ว่าเพิ่นซื้อนางให้หนึ่งเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าคนไปอัดโลงแล้วเขาไปอยู่ในโลงแล้วคือศูนย์บ่มาคือไปอัดแล้วเขาไปอยู่น้ำ
โอ้บัดนี้สิจำไว้
เห็นบ่ เฮ็ดกินผู้เดียวคันสิแม่นว่าเธอซี่เธอซี่ก็ซี่อยู่แล้วเนาะโลงก็หนึ่ง เพิ่นว่านะ นางก็หนึ่งเห็นบ่ก็ย้อนให้ชัดเจนเพิ่นว่า
งวดนี้เอาไหมเอาสรุปให้ฟังเนี่ย
แต่ว่าลูก แต่ลูกชายเพิ่นซื้อเก้า
959023บ่959023นี่หานี่มาจากไสเกาะ
หานี่ยังหน้า
อย่างหน้าเก้ามาจาก ก้าบ่
กา
ก้าศูนย์ก็คือดำ
โลกา เออ
เอาดำลงดิน
ดำลงดิน
สองก็คือลูกสาวฝาแฝดผู้เจกคนใดมาใหม่
ลูกสาวแฝด
สามก็คือซ้อนสามขั้น ก็คือ 59023ก็ถามเบิ่งอีกเลขทะเบียนรถเนาะที่ลุงต้อมจะมาเชื่อมต่อให้แต่ว่าเอาไปก่อนครับก็คือ59023เอาเที่ยงว่าให้ตัดเด่นเอาดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตีเอาอย่างละโตละโต
แต่ว่าท่านใดหาใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองครับผมไปหาเบิ่งสลากกินแบ่งเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะได้2ตัว3ตัวนี่แหละครับได้3ตัวก็ถือว่าดีแล้วเนาะก็ถือว่าเพิ่นให้แล้ว ฉะนั้นแล้วเฮาก็เอาตัวนี้ตัดไปเหรียญซะก่อนครับท่านผู้ชมก็คือ59023 590กับ23เดี๋ยวพอเที่ยงจะมาติดตามกับลุงต้อมอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวเลขแม่นบ่ลุงต้อม
ครับ
เป็นค่าปวดแขวอยู่ครับท่านผู้ชม
ไปถอนแล้วบ่ทันถอนหมด
ปวดแขวว่าซั่น เอาเดี๋ยวก็แน่เนาะ
โอ้
จะฝากก็ได้เฮ็ดว่ากระไดเนาะเอาขอบคุณลุงต้อมเนาะครับผมเนาะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเด็ดๆน่าจะได้ครับช่วงนี้จะเห็นลุงต้อมเนาะฉะนั้นแล้วโอ้มื้อนี้ถือว่าโอกาสดีครับที่ลุงต้อมเพิ่นฝันไว้เรียบร้อยผู้เจ๊กมาบอกเรียบร้อยแล้วก็ได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วก็มาเจอลุงต้อมพร้อมถือว่าเป็นโชค
เกือบบ่อยู่แล้ว <laughs> เกือบบ่อยู่
ครับผมเนาะ กับว่าแน่ครับเอาแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับผมเนาะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถมาได้หลักกับบ่มาได้แต่ว่าความฝันลุงต้อมที่ผู้เจ๊กมาบอกนี่ก็เข้าอยู่เรื่อยๆครับผมเนาะเพราะว่าจังหวะที่ผ่านมาเลยหลังๆทันที่ผ่านมาหลายๆคลิปก็รู้สึกว่าจะเข้าอยู่เรื่อย